สวัสดีครับ ผมเฟรย์นะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่ สามสิบห้า นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดเอทิฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์นะครับผู้นี้จะเตะกันในคืนวันที่ สอง พฤษภาคมเวลาตีสองนะครับหรือตรงกับเช้าวันที่ สาม พฤษภาคมตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มกันที่ตารางอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนก็แล้วกันนะครับในส่วนของแมนซิตี้นะครับตอนนี้ลุ้น top four อยู่อันดับที่ สี่ สามสิบสี่ นัด หกสิบเอ็ด คะแนนนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันรอดตกชั้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับและกำลังทำอันดับให้ดีมากขึ้นนะครับอันดับที่ สิบสาม นะครับ สามสิบสี่ นัด สี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนกันละกันนะครับ ซิตี้นะครับตอนนี้เนี่ยมีลุ้น หนึ่ง รายการนี่ก็คือ เอฟ เอ Cup นะครับเข้าชิงเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับคริสตัลพาเลซนะครับในส่วนของพรีเมียร์ลีกตอนนี้ก็ฟอร์มดีนะกลับมานะครับมีผลงานที่ดีนะครับสิบ นัดหลังสุดนะครับก็แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับส่วนรายการอื่นเนี่ย เอฟ เอ Cup ก็กลับไปชนะฟอเรสต์ได้ในบ้านนะครับรวมถึงชนะบอร์นมัธแล้วก็พลีมัธอาร์ไกล์นะครับส่วนพรีเมียร์ลีกโอ้โหเรียกได้ว่า ห้า นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นชนะนะครับชนะไปถึง สี่ แมตช์ด้วยกันนะก็เสมอ หนึ่ง แมตช์นะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้เนี่ยทางซิตี้นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาบอกว่ามันเป็นนัดชิงทุกนัดเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องทำอันดับไปเล่น ยู ซี แอล ฤดูกาลหน้านะครับเพราะตอนนี้กำลังมีทีมที่ลุ้นนะไป ยู ซี แอล นะครับถึง ห้า ทีมด้วยกันนะครับตั้งแต่อันดับที่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลซิตี้เชลซีฟอเรสต์และแอสตันวิลล่านะครับซึ่งจะเอาแค่ สาม ใน ห้า เท่านั้นเองนะครับแหมแล้วทีมที่ไล่ตามมานะตอนนี้เป็นแอสตันวิลล่า ห้าสิบเจ็ด นะครับฟอเรสต์ หกสิบ เชลซี หกสิบ นะครับแล้วก็ซิตี้ หกสิบเอ็ดนิวคาสเซิล หกสิบสอง โอ้โห มาน่ารักน่ารุ้นมากๆเลยนะครับในนัดล่าสุดนะครับที่เป็นเกม เอฟ เอ Cup นะครับสามารถบุกไปชนะได้ฟอเรสต์มาได้นะครับทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ให้สัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆไว้นะครับซึ่งมีการพูดถึงนักเตะในทีมอย่างมาเตโอ โควาซิชนะครับที่ส่วนใหญ่จะลงเป็นตัวสำรองนะครับชื่นชมเลยนะบอกว่ากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดในการขับเคลื่อนแดนกลางนะตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมซิตี้เลยหลังเกมที่ซิตี้เอาชนะฟอเรสต์ไป สองศูนย์ นะครับช่วง สามสี่ เกมหลังสุดในโควาซิชทำผลงานได้ดีมากๆนะเราโชคดีที่มีทีมเนี่ยมีเวลาฟื้นตัวและมีเขาอยู่ในทีมนะเพราะในจังหวะเวลาและความเข้มข้นที่เขาเล่นเนี่ยเราไม่สามารถลงได้ทุกสามวันหรอกแต่ว่าเขาช่วยทีมเราได้ในนัดนี้นะครับก็ทางซิตี้นะครับผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นปีที่ สาม ติดต่อกันนะครับในประวัติศาสตร์สโมสรด้วยนะครับแล้วก็ปีที่แล้วนะปีที่แล้วแพ้แมนยูใช่ไหมแต่ปีนี้เขาก็หวังว่าเอออย่างน้อยเนี่ยมันมาให้ให้เป็นนะครับเรื่องของความสำเร็จมันต้องต่อเนื่องอย่างน้อยมันมีหนึ่งถ้วยเนี่ยนะครับเขาก็โอเคแล้วนะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บนะครับของทางแมนซิตี้นะวันตอนนี้นะครับก็มีเอลิเบลฮาแลนด์โรดรีนาธานอาเก้จอห์นสโตนนะครับยังไม่เข้าลงสนามออสการ์บ๊อบมีการบาดเจ็บของเริ่มเพิ่มเติมนะครับเอเดอร์ซอน ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะลงสนามได้หรือไม่นะครับไปดูความพร้อมของทางฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์กันบ้างนะครับวูฟเนี่ยโอ้เป็นทีมหนึ่งที่ช่วงหลังเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆนะเรียกว่าดีแบบโหสุดๆเลยเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่านะครับในส่วนของห้านัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกวูฟชนะรวดเลยนะครับเจ็ดนัดหลังสุดนะครับเสมอแมตช์เดียวนั้นเองโอ้โหเรียกว่าทำคะแนนนะครับและทำอันดับเนี่ยขึ้นมาอยู่เหนือโซนหนีตกชั้นและนอกจากนั้นนะอยู่เหนือ ท็อตแนมฮอตสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับโอ้โหนะครับอย่างในนัดล่าสุดนะครับวูฟเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ไป สามศูนย์ นะครับ และก่อนหน้านั้นนะบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้นะครับ ซึ่งณตอนนี้นะ ถ้าชนะอีกแมตช์หนึ่งจะเป็นการชนะ เจ็ด เกมติดต่อกันนะครับ แต่มันก็ยากนะมาเยือนซิตี้นะครับ หลังเกมในที่ชนะเลสเตอร์นะครับวิกเตอร์เปร่ากุนซือของทีมก็สัมภาษณ์โหยาวเหยียดแล้วนะ บอกไว้ว่าชื่นชมนะครับลูกทีมนะ ผมเนี่ยนะครับมีประสบการณ์ที่ไปกำกับเรื่องสำคัญสำคัญได้ ผมเข้าใจว่าเรามีเวลาไม่มากพอที่จะฝึกนะครับแต่เรากำกับการฝึกโดยระบบยุทธวิธีเราสร้างความมั่นใจกับพวกเขาและมั่นใจความมั่นใจของผมเนี่ยส่งไปถึงพวกเขาด้วยเราไม่ได้ทำอะไรมากมายเราปรับปรุงสิ่งที่เราต้องการผมคิดว่าหลายทีมเนี่ยทำผลงานได้ดีแล้วผมก็มีความสุขผมมีความสุขมากๆที่ต้องปรับปรุงทีมของเราแต่ละวันและเรามาอยู่ณตำแหน่งนี้นะครับวิกเตอร์เปเรล่ายังกล่าวถึงการสนับสนุนของแฟนบอลของวูฟนะครับว่ามันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะเราชนะคนเดียวไม่ได้เราต้องการแฟนบอลเราต้องการสโมสรเราต้องการทุกคนเราต้องมุ่งมั่นและสามัคคีกันเพื่อพัฒนาทีมของเราเราอยากพัฒนาทีมในเรื่องของการครองบอลเพราะผมไม่ชอบทีมที่เล่นแบบโต้กลับแต่สำหรับวันนี้มันดีเลยทีเดียวนะครับผมจะได้กำลังใจจากทีมและแฟนบอลด้วยพวกเขาเนี่ยสุดยอดมากๆเลยทีเดียวในส่วนของตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บของวูฟตอนนี้นะครับมีหกคนด้วยกันนะครับเปโดลิมาแซมจอห์นสโตนนะครับเยอร์สันมอสเครานะครับเอนโซกอนซาเลสเลออนชิโวเม่แล้วก็ซาซาคาราดิตนะครับอันนี้คือลงสนามแมตช์นี้ไม่ได้เลยครับหลายๆคนก็ปิดเทอมไปเรียบร้อยแล้วนะนะครับแต่ว่าโชคดีนะวูฟแฮมตันเนี่ยนะครับก็น่าจะนะครับเรียกได้ว่ายังอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อนะครับแล้วก็เตะหลายๆคนอาจจะย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะมาเทอุสคุนยานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูข่าวมาเทอุสคุนยากันสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับก่อนอื่นนะครับไปดู head to head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับแมนซิตี้กับวูฟนะครับเคยเจอกันมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครั้งนะครับเป็นซิตี้ชนะ ห้าสิบหก เสมอ ยี่สิบห้า วูฟชนะไป ห้าสิบ ครั้งด้วยกันนะครับในส่วนของนัดล่าสุดนะครับก็เป็นซิตี้ระบุว่าชนะวูฟที่มอลนิวกาวสองประตูต่อหนึ่งนะครับเพราะสุดท้ายที่วูฟชนะซิตี้คือปี สองพันยี่สิบสาม นะครับชนะที่มอลนิวกาว สองหนึ่ง เช่นกัน ฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับซิตี้ชนะ สี่ เสมอหนึ่งนะครับเวลาเล่นในบ้านวูฟห้านัดหลังสุดเวลาเป็นทีมเยือนนะครับชนะ สี่ แล้วก็เสมอ หนึ่ง เหมือนกันโอ้น่าสนใจนะครับค่าเฉลี่ยในการยิงประตูนะครับซิตี้เล่นในบ้าน สองจุดสองเก้า ประตูต่อนัดวูฟเป็นทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ประตูต่อนัดนะครับค่าเฉลี่ยในการเสียประตูแมนซิตี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า ประตูต่อนัดนะครับเล่นในบ้านส่วนวูฟเวลาเป็นทีมเยือน หนึ่งจุดแปดแปด ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่ยิงประตูให้ทางซิตี้มากสุดคือเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ ยี่สิบเอ็ด ประตูนะครับรองลงมาเป็นฟิลโฟเดนที่ เจ็ด ประตู ส่วนวูฟนะครับเป็นมารุคุนยา สิบห้า ประตูและจอร์เกนสเตลลเซน สิบสาม ประตูนะครับหลังจากจบแมตช์นี้นะครับก็ ซิตี้จะไปเยี่ยมเซาแธมป์ตันทีมบ๊วยนะครับส่วนวูฟเปิดบ้านรับไบรตันนั่นเองนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับซิตี้จะเป็นโอมามามูสนะครับนัดนี้ลงตัวจริงแน่นอน นักเตะทีมชาติอียิปต์วัย ยี่สิบหก ปีนะครับก็ย้ายมากับซิตี้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับลงเล่นกับซิตี้ สิบสอง นัดนะครับหก ประตู สอง แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ทุกรายการนะตั้งแต่ย้ายมาจากไอทอฟแฟเฟิร์ดก็ สี่สิบสาม นัด ยี่สิบเจ็ด ประตู สิบเจ็ด แอสซิสต์นะครับ ทางวูฟก็จะเป็นมาทุคุนย่านะครับณตอนนี้เนี่ยคุนย่าลงเล่นในพรีเมียร์ลีก ยี่สิบเก้า นัด สิบห้า ประตู หก แอสซิสต์ด้วยกันนะครับมีข่าวกับทางแมนยูด้วยนะว่าจะย้ายมาในฤดูกาลหน้าด้วยค่าตัว หกสิบสอง ล้านยูโรนะครับโอ้โหอันนี้เนี่ยก็ดีใจในแฟนแมนยูนะถ้าคุนย่าย้ายมาน่าจะเข้ากับระบบทีมของแมนยูได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับไปกันทางฝั่งเจ้าบ้านซิตี้ก่อนละกันนะครับซิตี้ก็ยังมีปัญหาในแผงเกมรับนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหามากเพราะตัวที่ลงมาเล่นแทนเนี่ยถือว่าทดแทนกันได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับทั้งนักเตะดาวรุ่งหรือว่าตัวสำรองนะครับซิตี้จะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับผู้รักษาประตูนะครับเอเดอร์ซอนจะกลับมายืนเป็นมือหนึ่งนะครับแบ็คขวาเนี่ยยังต้องถอยมาทิโอนูเนสกลับมายืนตรงนี้นะครับทางซ้ายใช้นะครับนิโก้โอเรรี่นะครับเหมือนเดิมนะดาวรุ่งกองกลางที่ย้ายมายืนแบ็คซ้ายนะครับโอ้โหสลับตำแหน่งกันสุดยอดเลยนะทีมนี้นะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับจะซัวกอร์ดิโอนะครับจะยืนกับรูเบนดีอาร์นะครับในส่วนของมิดฟิลด์ตัวรับสองคนนะครับมาโจโควาซิชกับนิโก้กอนซาเลสจะยืนคู่กันนะครับสามตัวด้านบนนะครับทางขวาเนี่ยเป็นซาวินโยนะครับ ทางซ้ายเป็นกูโดกันนะครับตรงกลางเป็นเควินเดอบรอยน์และหน้าเป้าเป็นโอมามามูสนะครับแหมทีมนั่นนี้น่าจะจัดตัวแปลกๆนิดนึงนะสำหรับทางซิตี้นะครับแต่ก็คงไม่แปลกใจแฟนบอลซิตี้หรอกเพราะว่าทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเขามีหลายแผนหลายสูตรนะครับดูที่ผลการแข่งขันเป็นหลักนะครับว่าจะเก็บสามแต้มได้ไหม ไปกันทางฝั่งทีมเยือนวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์กันบ้างนะครับวูฟเนี่ยจะใช้ระบบนะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูโจเซซานะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟสามคนนะครับก็จะเป็นโกเมสอับบาดูลแล้วก็แมตต์เดโฮตี้นะครับวิงแบ็กขวานะครับเซเมโดนะครับทางซ้ายเป็นอัตนูรีนะครับคู่ตรงกลางมิดฟิลด์นะครับเป็นอังเดรและชอโกเมสนะครับในส่วนสองตัวรุกด้านบนนะครับก็จะเป็นมารุคุนย่านะครับกับโมเนติสโมเนซี่นะครับในส่วนของหน้าเป้านะครับจอเกนสแตนลาเซนนะครับทัศนะด้านนี้นะครับถึงวูฟจะฟอร์มดีมาก็ตามนะครับชนะมาหกนัดรวดซิตี้เล่นในบ้านช่วงนี้ก็แข็งแกร่งนะครับและต้องการทำอันดับนะครับไปเล่นในศึก ยู ซี แอล ฤดูกาลหน้านะครับขออนุญาตทายผลนะครับซิตี้จะชนะวูฟไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของนักเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่ข่าวการทัวร์เอเชียนะครับของทีมอาร์เซนอลกันนะครับทางเพจไปดูบอลนะครับเราก็มีการจัดทัวร์ด้วยนะครับแมตช์นี้นะซึ่งสนามที่แข่งก็คือสนามแห่งชาติของสิงคโปร์เลยนะครับเราจัดกันมาสองปีแล้วสมัยลิเวอร์พูลมาวันนี้นะครับเราได้ที่นั่งที่ดีมากๆนะครับหลังซุ้มมานั่งสำรองของทีมอาร์เซนอลแบบนี้เลยนะครับจะเห็นนักเตะอย่างใกล้ชิดถ่ายรูปก็สวยนะครับมุมภาพสนามก็ดีนะครับเราอยู่ที่บล็อกหนึ่งสามหกนะครับหากท่านใดสนใจนะครับหนึ่งท่าน สาม หมื่นหกพันห้าร้อย บาทเดินทาง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับรับแค่ สามสิบ ท่าน แต่ถ้าถ้ามาเป็นคู่นะ รับไปเลยนะครับเหลือท่านละ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับรีบจองเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยจองกันไปครึ่งนะครับครึ่งทริปแล้วนะฮะเหลืออีกไม่เท่าไหร่ไม่กี่ที่นั่งเท่านั้นเองนะครับสนใจก็ add ไลน์ gotostadium หรือค้นหาเพจไปดูบอลใน Facebook ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่เป็นแฟนบอล Liverpool นะครับแล้วอยากจะไปฉลองแชมป์นะครับดู Liverpool preseason นะครับที่ฮ่องกงนะครับตอนนี้เปิดจองเรียบร้อยแล้วนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับที่นั่งเนี่ยเป็น Cat A นะครับแถบสีเหลืองนะครับเรียกได้ว่าชัดแจ๋วเลยนะครับหากท่านใดสนใจนะครับหนึ่งท่าน สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับเดินทางวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ สี่วันสามคืนก็สามารถ add ไลน์ gotostadium นะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าทริปนี้เนี่ยรับโอ้โหจำนวนจำกัดจริงๆนะครับแต่ว่าใกล้ปิดทริปแล้วนะ ผมประกาศไป หนึ่ง วันตอนนี้นะครับจองเข้ามาเนี่ย สิบสอง สิบสาม ท่านแล้วอาจจะต้องเปิดอีกหนึ่งกลุ่มนะครับยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ